ค่ะ อิงสวัสดีจ้า อิง YouTube ค่ะ สวัสดีท่านผู้ชมทุกท่านเนาะค่ะ ค่ะ มื้อนี้ก็อยากเอาข้อมูลในการเอาเกี่ยวกับลูกเสาวรสมาฝากเพื่อนๆเนาะค่ะ โดยการเพาะเมล็ดค่ะ เกิดกายสายพันธุ์เนาะค่ะ จากที่ตอนแรกๆนี่ก็คือเมล็ดพันธุ์ไทยมุงค่ะ เป็นลูกสีม่วงค่ะ อบรมเนาะค่ะ ได้ไปอบรมเกษตรอินทรีย์นำกันค่ะ อยู่แถวอำเภอเพ็ญค่ะ เพิ่นบอกว่าเพิ่นเคยปลูกแล้วเสาวรสถ้าเพาะด้วยเมล็ดนี่สิมาเกิดการสายพันธุ์ เพราะว่าตอนแรกตัวเองก็ยังบ่เชื่อปานใดค่ะ แต่ว่าสิค่ะ ผลที่ได้ก็ออกมาเป็นสองสีแบบนี้แหละค่ะ กลายพันธุ์อีหลีค่ะ อิงก็เลยอยากมาบอกเพื่อนๆ ถ้าผู้ใดอยากได้สายพันธุ์ที่ชัดเจนที่ถูกต้องก็คือได้สายพันธุ์แท้จากต้นดั้งเดิมก็คือเฮ็ดวิธีการเสียบยอดเนาะค่ะ แต่ว่าเฮาสิมาเบิ่งเนื้อข้างในว่าสิแตกต่างกันบ่เนาะค่ะ ก็เลยกลายเป็นในต้นเดียวกันเนี่ยเป็นสองสีแบบนี้ละจ้า หั้นนี้เฮามาเบิ่งเนื้อข้างในเนาะค่ะ แต่ว่าหอมค่ะ หอม หอม หอมทะลุผิวออกมาข้างนอกเลยค่ะ เดี๋ยวเฮามาปาดเบิ่งเนาะค่ะ ว่าสิเนื้อข้างในสิคือกันบ่ค่ะ อันนี้นะค่ะ หอม แต่ว่าหอม หรือว่าเป็นนำเฮาปลูกแบบอินทรีย์หรือเปล่าเนาะค่ะ หอม เนี่ย ถือว่าสวย แต่ว่าก็บ่ทันได้แก่จัดปานใดเนาะค่ะ พอความอยากกินนะคะ 3-4 ครั้งแล้วค่ะ ที่ได้เอาเสาวรสมากินแบบนี้จ้ะ เพราะว่าอิงสิเป็นคนมักกินเสาวรส อันเห็นกะซื้อมากินนะคะ เดี๋ยวสิคว้านออก คว้านเอาในใส่แก้วเนาะค่ะ
ถ้วยเดียวก็ได้ตั้งหลายเลยค่ะนี่นะ ได้เยอะเลย หน่วยหนึ่งนะคะ ก็เบิ่งได้สองหน่วยสิได้หลายปานใด เคยไปซื้อหน่วยเดียว 20 บาทค่ะ ที่เพิ่นเฮ็ดใส่แก้วน้อยๆค่ะ อื้อหือ แซ่บ เปรี้ยวปาก อื้อหือ อร่อย
เกลือไอโอดีน เดี๋ยวเกลือไอโอดีนใส่นำนะคะ สักหน่อย ได้กินแล้ว แซ่บ นี่ แล้วก็เติมเกลือไอโอดีน สิมีออกรสเปรี้ยวหวานนะคะ เสาวรสค่ะ อร่อยมาก ได้แต่วิตามินซีล้วนๆ เลยค่ะ อะไรจะอร่อยปานนี้ ค่ะ เดี๋ยวพาเพื่อนๆ ไปเบิ่งต้นเสาวรสเนาะค่ะ ที่ได้เฮ็ดค้างให้ แล้วมีความเจริญเติบโต มีความ
ค่ะ ฮะนี่อาอิ๋งก็พาเพื่อนๆ มาเบิ่งที่อาอิ๋งได้เฮ็ดค้างเสาวรสเนาะค่ะ มื้อนั้นได้ลงคลิปไปตอนที่เฮ็ดแรกๆ ค่ะ ตอนนี้กำลังแตกยอดใหญ่งามเลยค่ะ ก็ตลกๆ เนาะค่ะ ก็เฮ็ดไปปลูกไปจ้า ก็มันบ่มีหม่องปลูกค่ะ แล้วก็อยากแบบว่า อยากให้มีเก็บกินง่ายๆ ค่ะ ดูแลง่ายๆ ค่ะ ก็เลย เอ้า ตรงนี้พื้นฟุตบาทข้างเฮือนเนาะค่ะ นี่หลังคาชายคาค่ะ ก็ยื่นออกมานิดนึงค่ะ ก็เลยมาลองปลูกเบิ่งเนาะค่ะ แต่ว่าก็ถือว่าโอเคค่ะ ลุล่วงไปด้วยดีค่ะ ตามที่เป้าหมายตั้งใจเนาะค่ะ คิดว่าเอาตรงนี้ให้เกิดประโยชน์นะคะ บ่อยากให้เป็นแบบว่าจั่งใดล่ะ แบบว่าเฮาเป็นคนที่มักปลูกเนาะค่ะ มักปลูกแนวอยู่แนวกินค่ะ ปลูกไว้เต็มฮั้วเต็มสวน ปะปนกันไปค่ะ ก็เลยได้ต้นกล้าเสาวรสมาเนาะค่ะ ก็เลยเอามาปลูกลองเบิ่ง หาที่ปลูกบ่ได้ค่ะ เพราะว่ามันแออัดค่ะ รกค่ะ ต้นไม้บักต้อง อันนี้มันดูแลง่ายค่ะ ดูแลง่ายสุดๆ เลยค่ะเด้อ ถ้าผู้ใดอยากปลูกอยากเฮ็ดคืออาอิ๋งค่ะ นี่ ดูแลรดน้ำ ดูแลใส่ฝุ่นใส่ปุ๋ย ดูแลบำรุงดินได้ง่ายที่สุดเลยค่ะ หรือสิปลูกแบบใส่ล้อรถยนต์ถุงปุ๋ยหรือแบบใดก็ได้เนาะค่ะ แต่ว่าบังเอิญมื้อนั้นก็คือพ่อบ้านไปเปลี่ยนล้อรถเนาะค่ะ ก็เลยได้ล้อรถมา ก็เลยเอามาปลูกค่ะ สามารถปลูกได้เบิดซุอย่างซุแนวค่ะ ล้อรถเนาะค่ะ ล้อรถยนต์เบิ่งดูค่ะ ต้นมะเขือเทศ มะเขือเทศก็ปลูกได้ค่ะ ปลูกได้ค่ะ นี่ก็เลยพาเพื่อนๆ มาอัปเดตอีกครั้งเนาะค่ะ ยอดเสาวรสนี่กำลังแตกยอดพาวเครือออกมา มีแต่ยอดใหญ่ๆ ทั้งนั้นเลยค่ะ เก็บไปจิ้มน้ำพริกก็ได้เด้อจ้า ลวกกินเป็นผักก็ได้ค่ะ เสาวรสนี่มีประโยชน์ค่ะ แร่ธาตุสารอาหารสูง วิตามินสูงค่ะ วิตามินซีสุดๆ เลยค่ะ มีรสเปรี้ยวอมหวานเนาะค่ะ เสาวรสนี่บำรุงหัวใจ บำรุงร่างกายค่ะ แล้วก็เป็นระบายได้ดีค่ะ เสาวรสนี่มีคุณประโยชน์หลายอย่างค่ะ ก็ศึกษาเบิ่งนะคะ เฮาได้กินเสาวรสทุกมื้อ ถือว่าเฮาได้กินวิตามินซี มันสิเป็นที่เฮ็ดให้แบบ มีเฮ็ดให้ อันนี้ความรู้สึกของตัวเองเนาะค่ะ มันเป็นมีพลังกระชุ่มกระชวยกระปรี้กระเปร่าค่ะ นี่แหละที่ว่าเฮาได้กินเสาวรสที่เป็นกินเป็นน้ำเสาวรสหรือว่าเป็นลูกเสาวรสนะคะ อันขโมยกินไปหลายเทื่อแล้วค่ะ สามสี่ครั้งแล้วค่ะ ลูกก็เลยเบาบางลงไปเนาะค่ะ เสาวรสของอาอิ๋งค่ะ กะปลูกได้มีอยู่มีกินแบบนี้แหละจ้า นี่กะถือว่าเป็นดีมีประโยชน์นะคะ ปลูกเสาวรสไว้แค่ปลูกใส่ล้อรถยนต์แบบนี้จ้า กะมีอยู่มีกินค่ะ ค่ะ กะฝากกดติดตาม กดไลค์ กดแชร์ให้อิ๋งเป็นกำลังใจสร้างคลิปต่อไปแหน่เด้อจ้า เดี๋ยวมาติดตามกันในคลิปหน้านะจ้า อิ๋งขอลาเพื่อนๆไปก่อนค่ะ คลิปนี้ค่ะ สวัสดีค่ะ